The rider takes over.
I'm the only one who can walk in both worlds. I'm Ghost Rider.
สวัสดีครับ สวัสดีคนเก่งเล่นเกมทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ Tutorial by CheLIoos อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละวันนี้เจอกันก็แน่นอนมีของเล่นใหม่มาฝากกันอีกแล้วนะ ก็เหมือนเดิมเจอผมเสียงน่าเบื่อน่าเบื่ออย่างนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับ Mod GTA นะครับนำมาฝากสำหรับวันนี้พระเอกของเราก็อย่างรูปพักหน้าจอเลยนะครับ มีประมาณ 2-3 คนน่ะแม่งโคตรเยอะเลยอะนะครับเขา request มานะ ก็คือเขาอยากได้ mod GTA IV เป็นในส่วนของ Ghost Rider IV อ่ะโอเค เดี๋ยวกูจัดให้นะครับ ก็ไปนั่งศึกษาอยู่แป๊บเดียวนะครับ ตั้งแต่ลง mod Iron Man เป็น mod ตัวอื่นมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็โอเคเราไปที่ไฟล์ที่จำเป็นกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็จะต้องไปโหลดไฟล์ตัว main mod ขึ้นมานะครับ มันจะมีอยู่2โฟลเดอร์นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ที่มันเป็นรหัสนะครับ แล้วก็จะเป็น underscore ชื่อ Ghost Rider mod pack นะครับ แล้วก็ใครเป็นผู้ทำ mod ขึ้นมา แล้วก็จะเป็นตัว mod Ghost Rider 2.4 นะครับ ต่อไปแล้วก็มีตัวเกมนะครับ มีตัวเกมแล้วก็ patch ให้เป็นเวอร์ชัน1.0.7.0 ซะ ไม่อยากจะเอ่ยอ้างบ่อยนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นก็ลองไปดูคลิปของพี่เบลิเฟอร์ที่เขาสอนลงไว้นะครับ โอเค พอเรามีตัวเกมมี mod เรียบร้อยแล้วนะ เราไปที่โฟลเดอร์แรกนี่ก่อนเลยนะครับ underscore Ghost Rider mod เนี่ย ดับเบิลคลิกเข้าไปมันจะมีโฟลเดอร์อยู่ 3 โฟลเดอร์นะครับ ไฟล์รูป 1 ตัว แล้วก็ไฟล์ readme 1 ตัว ให้เราไปที่ไฟล์ Ghost Rider เป็ดก่อนเลยนะครับ โอเค เราพอมาอยู่หน้านี้ใช่ไหมโอเค เราไปเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับ เลือกที่ตัวเกมหลักนะครับ พอเราเปิด OpenIV ขึ้นมาได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ เราพักไว้ก่อน เราไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ มันจะมีไฟล์อยู่ 3 ตัวที่มีชื่อว่า readme นะครับ แล้วก็จะเป็นนามสกุล w ต่างๆ นานา อันดับแรกนะครับ เราจะต้องไปเปลี่ยนชื่อไฟล์ 3 ตัวนี้สักก่อนนะครับ ให้มันเป็นดังนี้ ให้มันเป็น m_y_multiplayer นะครับ copy นะครับ โอเค มาที่นี่นะครับ เลือกคุมแล้วก็เลือก rename วางมันลงไปเท่านี้เองนะครับ พอเปลี่ยนชื่อแล้วโอเค เราไปที่ OpenIV ของเรานะครับ ไปที่ Model CD Image นะครับ แล้วก็ Component นะครับ เราไปที่กด Edit Mode นะครับ ตอบ yes เสร็จแล้วนะครับ พอเรากด Edit Mode เสร็จปุ๊บ ให้เรามา import ไฟล์ 3 ตัวนี้นะครับ ลงไปปุ๊บนะเสร็จแล้วเราไปเช็คดูโดยการ copy name มันเนี่ยนะครับ เราไปวางในซ่องชิบหายแล้วกูจะไปซ่องซะละช่อง search นะครับ แล้วก็ลองดับเบิลคลิกดูว่าตัว player เป็ดของเรามันเป็น Ghost Rider แล้วเรียบร้อยหรือยังนะครับ เฮ้ย ไม่ติดว่ะ เออ โอเค ถ้าอย่างเงี้ยคือเสร็จแล้วนะครับ ปิดไปนะ แล้วก็ back ตัว OpenIV นะครับ back กลับไปนะ back กลับไปยันหน้าหลักของมันเลยอะนะครับ เนี่ยหน้านี้ของมันนะ เสร็จแล้วมาที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ back กลับไป ไปที่โฟลเดอร์ Ghost Rider Bike นะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ชื่อ Zombie B นะครับ ไฟล์ชื่อ Zombie B เราจะต้องการ import ตัวเนี้ยเข้าไปใน OpenIV เราไปที่ OpenIV นะครับ เข้าไปที่โมเดลนะครับ CD Image นะครับ แล้วก็ Vehicle นะพอเราเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ลากไฟล์ 2 ตัวเนี้ยเข้าไปเลยปุ๊บ เสร็จแล้วทำไงต่อเช็คครับว่าไฟล์มันถูกแก้แล้วหรือยัง Copy นะครับ เราไปวางในซ่องนะครับ ไหนๆจะพูดผิดแล้วก็พูดผิดให้แม่งบรรลัยไปเลยโอเค ถ้าอย่างนี้ก็คือโอเค รถมอเตอร์ไซค์ของเราได้ถูก replace เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดไปแล้วก็ back กลับไปนะครับ back กลับไปยันหน้า main หลักของมันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็กลับไปที่โฟลเดอร์แรกหน้าสุดเลยนะครับ ไปเข้าที่อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ โฟลเดอร์ Ghost Rider v 2.4 เนี่ยปุ๊บ มันจะมีโฟลเดอร์อยู่ 2 ตัว ไฟล์ text 2 ตัวนะครับ เรายังไม่ต้องไปสนใจ สนใจตัวนี้ ไฟล์ที่ชื่อ model to replace นะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปจะมีโฟลเดอร์ย่อยออกไปอีก 2 ตัวนะ text 1 ตัวแล้วก็รูป 1 รูปนะ เราไปที่ Ghost Rider Chain Model ก่อน แล้วก็อะไรเนี่ย Ghost Rider Chain Model by แล้วก็เป็นใครเป็นผู้ทำนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะมีไฟล์ Backup สำหรับตัว Main Game 1 ตัว แล้วก็ Backup สำหรับภาคเสริม Liberty City ให้ 1 ตัวนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้คือเราจะต้องใช้ไฟล์เนี้ย cjproc อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ไปที่โปรแกรม OpenIV นะ ทีนี้เรามาเข้าในส่วนของโฟลเดอร์ data map generis แล้วก็ procopj.img ปึ๊บนะครับ เราลากไฟล์นี้เข้าไปปึ๊บแล้วเราก็เช็คนะครับ โดยการ copy name นะครับ เอาไปวางในช่องแล้วก็ดับเบิลคลิกดู ถ้าถูกต้องนะครับ มันจะต้องเป็นโซ่โอเค ถ้าอย่างเงี้ยถือว่าถูกต้องนะครับ ปิดไปนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ปิด edit mode ซะ เพราะเราไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้วนะครับ แล้วก็ปิดโปรแกรมนะ ต่อไปนะครับ back กลับไปนะ ยันถึงโฟลเดอร์เนี้ยที่มันจะมีอยู่ 4 ตัวตอนแรกเลยนะครับ ในโฟลเดอร์ Ghost Rider v 2.4 ดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ mod นะครับ copy ไฟล์พวกนี้ทั้งหมดเลยนะ เอาไปวางใน directory ที่คุณลงเกมเอาไว้ replace ไป เอาละ เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อย เอาละ เราไปโลดแล่นกันในตัว gameplay มาดีกว่าว่า mod เราติดหรือเปล่า โอเคไป let's fucking go เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวเกมนะครับ เรามาทดลอง mod กันดีกว่าว่า Ghost Rider ของเราจะสำแดงฤทธิ์ในเมืองอะไรวะ ช่างมันเถอะ ได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ ก็วิธีการเปิด mod ขึ้นมานะครับ โดยการกด F4 แต่ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาแน่นอนเลยผมเชื่อสำหรับใครนะครับที่ลง Negative Trainer นะครับ ก็คือเวลาเปิด Negative ตัว Trainer ขึ้นมาเนี่ยมันต้องกด F3 หรือ F4 ในการเปิดหรือปิดนะครับ ฉะนั้นใครที่ลง mod ตัวนี้กับ Negative Trainer แน่นอนครับ mod มันจะซ้อนกันหน้าต่างมันจะซ้อนกันก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเปลี่ยน hotkey ให้นะ เอาล่ะเรามาอยู่กันใน mod นี้ก่อนนะครับวิธีการ spawn ตัวเองเป็น Ghost Rider กด F4 ฟึบ นี่เรียบร้อยนะครับ พอดีผมลง mod FUD Loader สอนซ้อนไว้นะครับ มันก็จะมี FUD Loader Enable ขึ้นมา ยังไม่ต้องไปสนใจทีละเรื่องนะ FUD Loader เดี๋ยวไว้ค่อยบอกทีหลัง เอาละก็นี่ความสามารถมันก็จะมีทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีใช้โซ่ได้นะครับ แล้วก็จะมี bullet time bullet time ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ยิงแล้วก็คือมันจะเป็น slow motion time อะไรประมาณนี้นะครับ มีใช้โซ่ได้นะครับ โดยการกดถ้าเป็นปกติที่ยังไม่ได้เปลี่ยน hotkey มันนะครับ ก็คือจะใช้0กดปุ่ม0แต่ทีนี้มันก็จะซ้ำกันอีก ถ้าใครที่ลง mod Iron Man นะครับ แล้วกด0มันก็จะมีหน้าต่างเมนู Iron Man ขึ้นมา ก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการเปลี่ยนให้นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราใช้โซ่อยู่แล้วถ้าเรากด1นะครับ มันก็จะเป็นการ ปาโซ่ไปนะครับ เพื่อทำให้รถคันนั้นนะครับ เกิดความชิบหายขึ้นนะครับ แล้วก็ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนกด 3 ก็อาจจะเป็นดึง บุคคลคนนั้นนะครับ จับตัวคนคนนั้นเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย ผมโคตรชอบเลยอะท่าเนี้ยเห็นปะแม่งลากมาแล้วก็เผาแม่งทั้งเป็นสุดยอดจริงๆนะครับ โอเคปาทิ้งก่อนปาทิ้งปาทิ้งปาทิ้งด้วยการกด1นะครับ โอ้โหเลือดสาดกระเด็นสัตว์ เราใช้โซ่แล้วเรากด4นะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆสไปเดอร์แมนอะนะครับ เกาะขึ้นมาบนตึกได้นะครับ ตกตกตกโอเค นะครับ ความสามารถมันก็ยังจะไม่หมดแค่นั้นนะครับ ขณะที่เราใช้โซ่อยู่นะครับ เราสแกนผู้ต้องสงสัยนะครับ แล้วเราก็กดเลข2นะครับ ก็จะเป็นการเผามันเผาวิญญาณมันนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าหน้าตาของคนที่โดนเผาวิญญาณชั่วนะครับ ในตัว มันจะเป็นยังไงนะ skill นี้น่ามีอยู่จริงนะครับ ในเมืองไทย เพราะในเมืองไทยแม่งมีคนเหี้ยๆชั่วๆเยอะเหลือเกินนะครับ เผาแม่งให้หมดนะครับ เรากด2ครั้งนะครับ เรากด2ครั้งจนมันเป็น สีเหลือง ก็จะเป็นการดึงมันมานะครับ แล้วก็ใช้ในตา ซึ่งเป็นความสามารถของพิเศษของ Ghost Rider นะครับ Look into my fucking eye นะครับ แล้วก็ตายยังเขียด ตายนะครับ mod อาจจะไม่สะใจเท่า Iron Man แล้วก็ The Hulk นะครับ ส่วนตัวนี้คือเล่นก็คือโหวตให้ The Hulk นะครับ ได้ 10 เต็มเต็มเต็มเลยนะครับ เพราะว่า Iron Man เวลาศัตรูแม่งมานะครับ enemy แม่งมาแล้วมันแบบ เราพังเมืองได้ไม่ค่อยเต็มที่นะครับ หมั่นไส้รถเยอะรถเลอะรถเยอะอย่างนี้หมั่นไส้ ฝัดโลด้าแม่งเลย <laughs> แอบมีนอกเรื่องนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาสอนวันหลังแล้วกันฝัดโลด้ามันลงยังไงนะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ เอาละต่อไป F5 นะครับ ก็คือเรียกมอเตอร์ไซค์มา มอเตอร์ไซค์ไปไหนวะ <laughs> มอเตอร์ไซค์มันเกิดไม่ได้นะครับ เพราะว่า something wrong นะครับ โอเค มอเตอร์ไซค์มาแล้ว ชน ชน ประกันไม่จ่าย เวลาเราขึ้นมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเราขับเร็วๆมากๆ แล้วกด shift นะครับ มัน ก็จะทำความวินาศได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ ไปเด้ไปเด้ไปเด้ ไปแล้วเว้ยแว้นมาแล้วเว้ย แว้นมาแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ ขาแว้นชอบเลยล่ะ เวลาเราขึ้นมอไซค์เราสามารถปีนตึกได้นะครับ โดยการกด control นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย มันก็จะดีดตัวให้ขึ้นตึกนะครับ ปีนตึกได้อะไรได้นะครับ คือการกดปุ่ม control นะครับ พอดีว่าตรงนี้มันไม่ได้มีตึก มันก็เลย ขึ้นให้ดูไม่ได้นะ โอเค ประมาณนี้กระโดดลงนะครับ mod Ghost Rider ก็ไม่มีอะไรก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นดูกันละกันนะครับ ใครมีเทคนิคหรือ Funny Moment อะไรก็เอามาโพสต์กันนะครับ ดูเดี๋ยวไป ออกไปที่เดสก์ท็อปก่อน เดี๋ยวผมไปสอนเปลี่ยน keyword นะครับไม่ใช่ keyword key hot นะครับ โอเค ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่บนหน้าเดสก์ท็อปของเครื่องผมนะครับ เราจะมาเปลี่ยน hotkey ของ Negative Trainer กัน ให้มันไม่ไปซ้อนกับตัว mod ของ Ghost Rider นะครับ ที่ดูใน gameplay เมื่อกี้ที่ผมสาธิต mod ไปอ่ะก็คือผมเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาบอกคุณอีกทีแล้วกัน ก็คือให้ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ คุณเปลี่ยนตามผมแล้วกันนะครับ มันจะได้ใช้ได้สะดวกขึ้น เพราะผมคำนวณจะตามหลักฟิสิกส์แล้วก็แปซิฟิกขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เรียบร้อยแล้วว่าไอ้3ปุ่มเหี้ยเนี่ยแม่งไม่ค่อยได้กดนะครับ ผมก็เลยเซตเป็นตัว Negative Trainer ให้มันเปิดจาก 3 ปุ่มนี้โอเค พวกคุณก็ทำตามผมแล้วกัน ไปที่ Directory ที่คุณลงเกมไว้นะ มันก็จะมีไฟล์ ตัวนี้ที่ชื่อ Trainer ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ Copy ไอตัว Negative Trainer มาวางอ่ะมันก็จะมีนะครับ ก็ให้เปิดเข้าไป มันก็จะไปเปิดใน Notepad นะ ให้เรามาดูที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับคำสั่งเสกเงินขึ้นมา 100,000 นะครับ money key 1 เท่ากับ 123 ก็ มันจะเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันประมาณ 104 หรือ 105 ไม่รู้แหละนะครับ ก็คือปกติมันจะกด F5 ถูกปะทีนี้ผมเปลี่ยนให้มันกดเป็น F12 คุณก็เปลี่ยนเป็น 123 ที่ผมไฮไลท์ไว้อะ ต่อไปนี้เวลาเราจะเสกเงินขึ้นมา เราก็จากที่เรากด F5 เราก็เป็น F12 แทนนะครับ โอเค แล้วก็ไป ปุ่มต่อไปนะครับ เป็นปุ่มในการเปิดสูตรเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมหาก่อน แม่งอยู่ไหนวะ เวรกรรมหาไม่เจออีกขอโทษ โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ เมนู key 121 แต่เดิมมันเป็นเลขอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็น100กว่าๆแหละนะ ปกติมันจะเป็น F3 ใช่ไหมในการเปิดnegative trainer ขึ้นมา คุณก็เปลี่ยนให้มันเป็น 121 นะครับ นั่นก็คือปุ่ม F10 นั่นเอง F10 นะครับ F10 ฟังก์ชัน 10 อ่ะนะ ก็คือเป็นการเปิดโหมด เปิด negative trainer ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปดูไอ้ที่อะไรอะ Hide Menu Key นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น 122 นั่นก็คือ F11 นะครับ จากเดิมที่เราเปิดสูตรนะครับ F3 ปิดสูตร F4 เปิดอีกครั้งเป็น F4 เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นเปิดสูตร F10 หลบเก็บสูตรเป็น F11 เปิดขึ้นมาอีกครั้งก็เป็น F11 นะครับ เสกเงินเป็น F12 ซึ่งผมคำนวณนะครับ ตามหลักจิตวิทยานะครับ ของมวลมนุษยชาติในโลกนี้นะครับ ก็คือ 3 ปุ่มเนี้ย สูตร mod มันจะไม่ค่อยใส่เป็น hotkey ลงไปนะครับ ก็เราก็ใส่เป็น 3 ปุ่มนี้แทน F10 F11 F12 คุณก็ปรับตามผมนะครับ เรื่องจะได้ไม่เยอะ โอเค ต่อไปเราไปเปลี่ยน hotkey ของตัว mod กันบ้างนะครับสำหรับใครที่กด 0 เพื่อใช้โซ่ใน mod นะครับ มันก็จะไปทับกับ 0 ที่สำหรับเปิดตัว mod Iron Man นะครับ ให้เราไปที่โฟลเดอร์สคริปต์นะครับ เข้ามามันก็จะมีโฟลเดอร์พวกนี้อยู่ใช่ไหม เราหาโฟลเดอร์นะครับที่ชื่อ Ghost Rider แล้วที่มันเป็นหน้าตาแบบเนี้ยนะ เปิดเข้าไปมันก็จะเปิดใน Notepad เหมือนกัน มันก็จะเป็นคำสั่งปุ่ม hotkey ต่างๆนะครับ ขึ้นมาให้เราเปลี่ยนสังเกตนะครับ มันจะมีจั่วหัวว่า hotkey นะครับ แล้วมันจะมี active script นะครับ ก็คือกด F4 เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ใครที่ไม่อยากไปเปลี่ยนใน Negative Trainer เรามาเปลี่ยนเป็นในนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ โอเค ไหนวะ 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 นี่นะครับ HK Equip Chain นะครับ จาก D0 ก็เปลี่ยนให้มันเป็น D5 อะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองเปลี่ยนกันดูนะ พอได้แล้วก็กด save ออกไปแค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองตัว hotkey ของเรามันก็จะไม่ซ้อนกัน เอาละทีนี้เมื่อกี้จบเรื่องเกมไปแล้วใช่ไหมต่อไปทีนี้มันเป็นเรื่องปัญหาที่ตามมานะครับ ใครที่ลง mod Iron Man mod The Hulk แล้วเล่น แล้วจะเอา mod Ghost Rider ไปลงทับนะครับ ก็ผมอยากจะบอกเลยว่าเสียใจด้วยนะครับ เกมมันสามารถลงได้ไม่เกิน 2 mod นะครับ เต็มที่ถ้าลงเป็น script mod นะครับ ก็คือจะใส่ได้ไม่เกิน 2 ตัว นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณจะเล่น Ghost Rider คุณก็จะต้องเอา The Hulk หรือ Iron Man หรือ mod อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสคริปต์นะครับ ที่คุณได้ทำการลงไว้อะออกซะก่อนนะครับ ให้มันมี 2 ตัวในโฟลเดอร์สคริปต์นะครับ ในโฟลเดอร์เนี้ยเนี่ยในโฟลเดอร์เนี้ยคุณจะต้องมี mod แค่ 2 ตัว แต่นี่คือผมลงไป 3 ตัวนะครับ มี mod Fus Ro Dah mod AC 130 แล้วก็ mod Ghost Rider mod Fus Ro Dah กับ AC 130 คืออะไรไม่บอก Fus Ro Dah น่าจะรู้จักกันนะครับ AC 130 นี่คืออะไรไม่บอกนะครับ ติดตามกันนะครับ ใครสนใจก็สมัคร Subscribe ช่องผมซะ เดี๋ยวมีของเล่นใหม่ๆมาบอกเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังเล็งๆไว้อยู่หลายอย่างนะครับ ว่าจะ cast เกมแต่ก็ไม่เอาดีกว่านะครับ ไม่ได้เซียนขนาดนั้น โอเคสำหรับ tutorial ตัวนี้ tutorial ตัวนี้แม่งพูดซะบ้านนอกเลย tutorial ตัวนี้นะครับ ก็หมดเพียงแค่นี้นะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ดูกันว่าผมจะเอาอะไรมาฝาก โอเค สวัสดีครับ
So come and fuck Open your mind before your